สบายดีพี่น้องอยู่กับช่องกินเที่ยวกับสาวลาวกินงานอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาวมื้อนี้อ่าเฮ็ดแจ่วบองพี่น้องเฮ็ดปลาร้าสับหั้นนะนี่อันแต่ว่าสะเพียวบ่มีปลากระเดิดเนาะถ้ามีปลากระเดิดหรือปลาแดกปลากระดีมันก็จะอ่าเฮ็ดให้ปลาแดกเราแดงเนาะเวลาเราสับอ่าเฮ็ดแจ่วบองนี่มันจะแดงงามแม่นบ่ถ้าว่าบ่มีก็บ่เป็นหยังเราก็ใช้เป็นปลาแดกปลาปลาขาวซอยเนาะอันนี้เนาะที่สะเพียวมีหั้นเนาะอ่าเมนูนี้ก็มีคนขอมาสะเพียวจะเห็นเจ้าเฮ็ดอ่าปลาร้าสับหรือว่าเฮ็ดอันแจ่วบอง มาสะเพียวก็บ่ได้เฮ็ดโดนล่ะก็สิมาเฮ็ดอันไว้กินดอกบ่ได้เฮ็ดขายแต่อย่างใดเฮ็ดอันไว้ใส่ตู้เย็นไว้กินเนาะแล้วก็เครื่องเราจะใส่ก็คือหัวสิงไคหอมแดงกระเทียมใบมะกรูดแล้วก็ข่าเนาะเดี๋ยวเราเอาพวกนี้ไปล้างก่อนแล้วเรามาหั่นแล้วก็เอาไปคั่วมาบัดนี้มาเราก็หั่นเครื่องก่อนเดี๋ยวค่อยมาสับปลาแดกเนาะค่อยมาฟักมาบัดนี้ <laughs> จกปลาแดก ปลาแดกปลาขาว ก็คืออันก่อนสะเพียวก็เฮ็ดขายอยู่เนาะแต่ว่าสะเพียวบ่ได้เฮ็ดลงคลิปหั้นนะยังบ่ทันได้เฮ็ดลงคลิปให้เบิ่งอยู่เฮ็ดอันไว้กินซะดอกอันนี้หลายอยู่บ่หลายปานใดเนาะเพราะว่ากินบ่ได้เปลืองได้แจ่วนี่เอามาจ้ำกินได้โดนอยู่เฮ็ดก็ได้โอ้โห เพียวๆก็สิเอาหัวมันออกก่อนเนาะ หัวปลา มันจั่งบ่มีก้างเวลาเราสับ นี่แหละคือปลาร้าสับ มันต้องสับก่อน ใส่กระปุกคือเก่า ไว้ใส่แกง โอ้ย หิวข้าว หอมปลาแดกเด้ ตื่มอีกจักหน่อยนะ เครื่องมันสิหลายโพด มา ฟักได้บัดนี้ สับมุนๆเด้อพี่น้องเด้อ จั่งกินได้เบิดเนาะ ข้างก้างข้างหยัง แต่ว่าปลาแดกในก้างก็บ่แข็งดอก เพราะว่าเราผ่านการหมักแล้ว มันจะเปื่อยแล้วก้างเพิ่นน่ะ เด้ เนื้อก็แดงๆเป็นตาแซ่บเลย <laughs> หิวข้าว เมนูนี้เมนูหิวข้าว ต้มหน่อไม้ไล่นะ โอ้ หน่อไม้ไล่ก็เบิดล่ะ ยาวเบิดละ หน่อไม้ไล่ก็เหี่ยวเบิดล่ะ บ่เห็นเขามาขายอยู่ช่วงนี้ก็ได้ อื้อ เฮา คือสิแซ่บหวากับปลาแดกนี่ อืม ฟงโด่งๆแท้ นะพี่น้องได้แล้ว เดี๋ยวอันจะเพียวเฮ็ดแบบสุกเด้อ เดี๋ยวเรากับตำ อ่า ปรุงเรียบร้อยค่อยไปคั่วอีกเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวเราคั่วเครื่องสมุนไพรเราก่อน ไป เป็นคนดังก่อนบัดนี้ ดังไฟ มาพี่น้องคั่วเครื่อง อันนี้เราไปตำเนาะ หัวสิงไคข่า ใบมะกรูด อ่า กระเทียม หอมแดง มาลงไปเลย เออ <laughs> มา ได้ละ คั่วจนทุกอย่างสุกแบบนี้เนาะเราก็เทเลย อืม มา ตำบัดนี้ มา ทำการปรุงบัดนี้เดี๋ยวเราตำเครื่องพวกนี้ให้มุ่นละเอียดก่อน เครื่องหลายๆมันจั่งหอม มาพี่น้องใส่ปลาแดก ที่เราฟักลงไป ก็สิมาปรุงเลยเนาะบัดนี้ ใส่มะเขืออันป่นเลย ว้ายมันละปลิวเข้าตา เว้ย อืม เผ็ดๆมันจั่งแซ่บ ไผมักส้มก็ใส่น้ำมะขามเปียกได้เนาะ อัน ส้มจักหน่อย สะเพียวอัน บ่ได้ใส่เด้อ อันนี้น้ำตาลเด้อพี่น้องเด้อ ขาดบ่ได้ ผงอร่อยนัว อ่ะ ทุกอย่างรวมกัน น้องเอ้ยซิมก่อนเด้อ อืม แซ่บคัก จะเอาไปคั่วได้บัดนี้เด้อพี่น้อง คั่ว ใส่น้ำมันจักหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำมันจักหน่อย มันจะได้หอมหอม มันทันฮ้อนทันไฟก็ใส่ไปโลด โอ้ย ถ้าไปอัน บ่หิวข้าวไปหาหมอนะ <laughs> หอมคักเมนูนี้ <coughs> อืม เรียบร้อยแล้ว อุ้ย หอมผักคั่วใส่น้ำมัน สุดยอดเลย อันนี้อัน ผักกับเด้อพี่น้อง อือ ผักสดๆ คุย มาเด้อพี่น้อง แจ่วบอง แล้วแล้ว มาเด้อพี่น้องเป็นสำรับเลย จัดสำรับ คันมีอันแกะสลักเสื้อละแห้ง <laughs> เป็นคุณหญิงคุณนายกินสำรับ อันนี้สำรับสะเพียวเนาะ สำรับไผสำรับมัน <laughs> มา คั่วใช้น้ำมันพี่น้อง หอมหอม มันจะหอมเพิ่มความหอม ลองแบบใช้น้ำมันจักหน้อยเนาะ อืม ผัดใส่น้ำมันมันก็คั่วใส่น้ำมัน หอมคัก สุดยอดสูตรนี้ แต่ที่ผ่านมาจะเพียวเฮ็ดขายเนาะ ก็บ่ได้ผัดใส่น้ำมันเลยเนาะ เราก็จะคั่วให้สุกธรรมดาแม่นบ่ อืม สูตรนี้ใครบ่เคยลอง แซ่บคัก อันหน่อไม้ต้มก็มี หน่อไม้ไผ่ หน่อไม้ไร่บ่ บ่มี เลยแต่เป็นหน่อไม้ไผ่แทน ถั่วพู อืม คือแซ่บแท้เนาะ ทอดปลาหรือทอดซี้นกินกับอันนี้นะ สำหรับสาวเพียวแบบนี้ก็รสสะเป็นแตนละ พู หน่อไม้ โอ้บ่โจโจย โอ้ยแซ่บ เครื่องหลายๆหอมๆ อะไรพี่น้องเฮ็ดง่ายๆ อัน ปลาแดกบอง บ่แม่นปลากระเดิดก็แซ่บได้คือกัน ถ้าปลากระเดิดเนี่ยส่วนมากเพิ่นจะเน้นความงาม สีสีมันจะแดง อืม ถ้าบ่มีปลาปลากระเดิดก็เอาปลาแนวอื่นเฮ็ดได้เบิดพี่น้อง แซ่บคือกันมาพี่น้องกินนำกันทุกคู่ทุกคนเลยฟังลาวบ้างไทยต่างประเทศค่ะแล้วมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี